มาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโช วันนี้อาตมาก็อยู่ป่าช้าบ้านอะไรไม่รู้ ก็เป็นเวลาสัก 6 โมงเย็น ก็จะให้ดูนะ เอาง่ายดี บรรยากาศ ปือป่าช้าทางภาคเหนือเนี่ย ถ้าไม่มีงานเผาศพเนี่ย เขาจะ ไอเนี่ย คือเขาจะไม่ทำความสะอาด เอาง่ายดี ก็จะให้ดูบริเวณที่จะนอนคืนนี้ แต่เนื่องวันนี้เนื่องจากเหนื่อยเพราะว่ากินยาพาราเยอะก็เลยจะถ่ายทำก่อน ก็เป็นช่วงบรรยากาศของยามเย็นนะโยม เอาง่ายดี ก็จะให้ดูบริเวณ ก็จะนอนที่นั่นแหละ ก็วันนี้ก็ <laughs> อาจารย์ก็เหนื่อยเหนื่อยมาก เพราะว่าเดินมาเกือบ 20 กิโล แต่ไม่รู้ว่าบ้านของบ้านอะไร แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถ่ายทำให้โยมได้เห็นกันแล้ว เหงื่อเลือดแต่ซากแล้วโยม จ้า บ๊ายบายจ้า เอาง่ายดี เดี๋ยวถ้ารู้ป่าช้าของวัดนี้ <laughs> บ้านนี้ก็คือ ก็จะบอกให้ แต่คืนนี้ก็คงจะไม่ถ่ายทำเพราะว่าเหนื่อยมากแล้ว จ้า บ๊ายบายจ้า